ครับสวัสดีครับผมชื่อคุณมณิตรอดช่วงครับหรือชื่อเล่นตามที่เขาเรียกเดี๋ยวก็ผีล่วงกับผีล่วงครับ
ครับ แรงบันดาลใจยังไงถึงคิดอยากจะปลูกทุเรียน
ผมก็ได้ฟังกับพี่ชายมาว่าปลูกปาล์มเนี่ยรวยช้าพี่ชายบอกว่าปลูกทุเรียนรวยเร็ว
ครับ พอมาปลูกทุเรียนเนี่ยมันเริ่มให้ผลผลิตกี่ปีครับ
ผมมาได้ปีที่ปีที่สี่ครับ
โดยเฉลี่ยต้นหนึ่งอะติดกี่ลูก
ได้ผลผลิตมาแค่สามหมื่นห้าพันบาทช่วงนั้นปีที่สี่ผมก็ยังไม่ไม่ไม่มีความเข้าใจในทุเรียนเยอะ
จากทุเรียนปีที่สี่มาปีที่ห้า
ครับ
อ่าเริ่มเริ่มเก็บรุ่นที่สอง
ครับพอมาปีที่สองผมได้มาสี่แสนห้า
อ่า ปัจจุบันนี้เนี่ยอ่าเก็บได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
เฉพาะปีนี้นะได้ประมาณเจ็ดแสนกว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อใหญ่สว่างภูคลองแถวนะครับ อ่าพบกับผมเหมือนเดิมวันเสาร์เล่าทุเรียนวันนี้มีแขกรับเชิญพี่มณิษฐ์ลอดช่วงนะครับ บ้านบางแก่นจันทร์หมู่สองตำบลละอุ่นใต้อำเภอละอุ่นจังหวัดระนองที่นี่ปักใต้นะครับอ่าวันนี้ผมพาล่องใต้มามาใต้นี่เดี๋ยวคนคนก็จะไม่เชื่อว่าใต้จริงไหมวันนี้ต้องแหล่งใต้นะครับอ่าลองดูสักหน่อยรายงานตัวหน่อยชื่อนามสกุลบ้านอยู่ที่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อคุณมณิตรอดช่วงครับหรือชื่อเล่นตามที่เขาเรียกเดี๋ยวก็ผีล่วงกับผีล่วงกับผีล่วง
อื
ฉายาผีล่วงครับ
มอืมใต้แน่นอนนะครับวันนี้เรามาวันเสาร์เล่าทุเรียนสำหรับท่านที่เข้ามาชมนะครับอ่าฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอ่าช่องทาง
ตายแน่นอนครับ
YouTube ช่องทาง Facebook วันเสาร์เล่าทุเรียนคือวันนี้เราจะมาคุยเรื่องการปลูกทุเรียนเอาเป็นชื่อเล่นแล้วกันพี่หลวงพี่หลวงมีแรงบันดาลใจยังไงถึงคิดอยากจะปลูกทุเรียน
ครับครับ ผมก็ได้ฟังกับพี่ชายมาว่าปลูกปาล์มเนี่ยรวยช้า
ครับ อืม
พี่ชายบอกว่าปลูกทุเรียนรวยเร็ว
เอออืม
ผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นก็เจาะเลย
อืม
เจาะต้นปาล์มแล้วก็หยอดยาแล้วก็เอาทุเรียนมาปลูก
อืมอืม
ทุเรียนมาลงเลย
นี่คืออาชีพจากสวนปาล์มนะครับปาล์มน้ำมันนะครับที่ใต้ที่ระนองนี่ผลเยอะเขาปลูกปาล์มกัน แล้วคราวนี้ตัดทิ้งโค่นทิ้งกี่ไร่ครับมาปลูกทุเรียน
ก็ประมาณเจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่
เจ็ดไร่เจาะหมดเลยปาล์มสิบกว่าปีเจาะหมด
อ่า สิบกว่าปี
เจาะหมดไม่เอาแล้ว
ปกติสิบกว่าปีกำลังสาวเลยนะ
โอ้โหกำลังต้นถ้าลายก็ประมาณสี่ห้าสิบกิโล
อืมอืมแล้วพอมาปลูกทุเรียนเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วนะ
ทุเรียนย่างกันปีนี้ปีที่เก้า
ปีที่เก้านี่ทุเรียนกำลังสาวเลยวันนี้ผมจะคุยไปทุกเรื่องแหละครับคนไหนที่คิดอยากจะปลูกทุเรียน ลองมาฟังดูว่า ผลตอบแทนมันดีจริงไหมมันรวยไวจริงไหมวันนี้นะครับผมพามาดูว่ารวยจริงหรือไม่รวย
ครับ ครับ
อ้าวพี่หลวงพอมาปลูกทุเรียนเนี่ยมันเริ่มให้ผลผลิตกี่ปีครับ
ผมมาได้ปีที่ปีที่สี่ครับ
ปีที่สี่ให้ลูกเลยนะ
ปีที่สี่ให้ลูก
โดยเฉลี่ยต้นหนึ่งอะติดกี่ลูก
ช่วงนั้นปีที่สี่ผมก็ยังไม่ไม่ไม่มีความเข้าใจในทุเรียนเยอะเลยก็ได้ผลผลิตมาแค่สามหมื่นห้าพันบาท
ครับ อ่ อ่าสามหมื่นห้าพันบาท
อ่า ครับปีนั้น
ปีที่สี่เนี่ยแสดงว่าติดรุ่นแรก
ครับรุ่นแรก
อืม
พอมาปีที่สองผมได้มาสี่แสนห้า
อ่า จากทุเรียนปีที่สี่มาปีที่ห้า
ครับ
อ่าเริ่มเริ่มเก็บรุ่นที่สอง
ครับ
ได้เท่าไหร่สี่แสนห้า
สี่แสนห้า
ถ้าเปรียบเทียบกับกับปาล์มเนี่ยมันจะได้ทุกเดือนนะ
ครับ
แต่อันนี้จะได้ปีละครั้งนะครับ
ปีละครั้ง
สี่แสนห้าแสดงว่ารุ่นที่สองอ่าเขาเริ่มสมบูรณ์แล้วเปรียบเทียบกับปาล์มดีไหม
โอ้ปาล์มสู้ไม่ได้
ปาล์มสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
ทำน้อยได้เงินเยอะแล้วต่อมาทุกวันนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยอ่าเก็บได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
เฉพาะปีนี้นะได้ประมาณเจ็ดแสนกว่า
เจ็ดแสนนะครับปีหนึ่ง
นี่รอบนี้เมื่อวานนะตัดเมื่อวาน
อืมตัดตัดผมเชื่อว่าปีนี้เป็นหลายรุ่นตัดไม่หมดหรอก
ครับ
ตัดมีดแรกมีดสองผมถึงอยากให้ท่านผู้ฟังว่าคนปลูกทุเรียนอย่าไปคิดว่ามันจะปลูกไม่ได้ปลูกได้ทุกประเทศที่ผมพาวันเสาร์เล่าทุเรียนผมพาไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยมีทุกจังหวัดขอให้มีน้ำมีปุ๋ย
ครับ
อ่าถ้าปลูกทุเรียนมีอยู่สามขี้อย่าทำหนึ่งขี้เกียจไม่เข้าสวนอ่ามันไม่แมลงกินก็ไม่รู้เรื่องอันที่สองอย่าขี้เหนียวอ่าคือต้องให้ปุ๋ยถ้าไม่ให้ปุ๋ยนี่มันตายนะครับอันที่สามนี่อย่าขี้งกเวลาปล่อยให้มันติดลูกติดจนไม่ยอมแต่งลูกออกแล้วมันตายอ่ามีสามขี้อย่าทำ
ใช่ครับ ครับ
<laughs> นะครับอ่านี่คือคนปลูกทุเรียนนะครับคราวนี้ผมจะมาถามว่าการบำรุงรักษาสำหรับต้นเล็กให้ปุ๋ยเดือนหนึ่งกี่ครั้ง
<laughs> ผมให้เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ครับเดือนละครั้ง
อ่า ใช้สูตรไหนบ้างครับ
ครั้งแรกผมใช้ปรับสภาพดินผมก็ได้ควังจากในวิทยุ
ภาพดิน
เอฟเอ็มขับรถอยู่
อืม ครับ
แล้วควังพ่อใหญ่จะควังควังมันทุกวันทุกวัน
อืมอืม
ผมควังมันเป็นหนึ่งเดือนและผมก็จดเบอร์ได้
ครับ
และผมก็เอาไว้ไว้ก็ยังไม่สั่งอีกนะไม่ซื้ออีกนะอีกเดือนหนึ่งตัดสินใจสั่งซื้อ
อืม อืม
สิบเจ็ดกระสอบแล้วก็เอามาใช้ปรากฏว่าใส่ไปได้ประมาณต้นทุเรียนเล็กประมาณสักปีกว่าสองปีนะผมใส่ต้นประมาณกิโลโลครึ่งประมาณหนึ่งเดือนนะโอ้โหใบทั้งใหญ่ทั้งยาวเป็นมันหมดอ่า
อืม
ผมก็คิดว่ามันแปลกใจไง
ครับ
เพราะว่าที่ใส่มาไม่เคยเจออย่างนี้นะปรับสภาพดินนะ
อืม
ผมก็เลยตั้งแต่วันนั้นมาตัดสินใจใช้ปุ๋ยปลานิลทองมาทุกวันนี้
ดินฟู
ครับดินฟู
อืม
ไส้เดือนมีเยอะจากดินที่ว่าตายตายแข็งแข็งนะใช้เมื่อก่อนใช้เคมีเยอะจนดินนี่ร่วนซุยเวลาขุดมาจะมีไส้เดือนเออไส้เดือนแต่ไม่หมดนะ
อืม ครับ อืม เออ
นี่เขาได้นึกถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินไงและทีนี้ทุเรียนมันก็มีอาหารดีๆไงเพราะว่าตัวปรับสภาพดินตัวนี้ดีผมว่าดีเยอะ
ครับ อื ม อืมอืม
ผมได้สั่งมาซื้อมาใช้แล้วก็ไปนั่งคุยกับทางบ้านพี่น้องรักร้านกล้วยทองอะ
อืมอืม
เลยผมบอกก็คุยกับแก
ครับ
ก็บอกให้แกเอามา
ครับ
แกก็ยังไม่เชื่อ
เออ
ผลสุดท้ายแกเชื่อแกเชื่อผมเนี่ยพี่หลวงคนนี้แหละ
เออ ครับอ่า
ได้เอามาขายแล้วทุกวันนี้และผมก็เป็นตัวแทนให้แกด้วยทั้งซื้อทั้งใช้ทั้งแนะนำเพื่อนพาขายเพื่อนอีกครบเครื่อง
อืมอืม นี่แหละถ้าเกิดว่าร้านใกล้บ้านเราเนี่ยเขาลงให้เราก็ไปซื้อง่าย
ครับ
ถ้าเขาไม่ลงให้เราต้องวิ่งเข้าในเมือง
ครับ
มันไกลนี่นะครับอ่าถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านนี่เขาเข้าใจว่ามันดีจริง
ครับ
เขาลงแล้วมีลูกค้าไปซื้อยังไงก็ต้องลงเราจะคุยกันทุกวันเสาร์เล่าทุเรียนเนี่ยเราจะคุยปัญหาทุเรียนการแก้ปัญหาดูเรื่องอ่าผลตอบแทนนะครับอ่าเพราะว่าทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจยอดนิยม เมืองจีนเขายัง โดยเฉลี่ยเนี่ยเขายังกินไม่ถึงคนละ อ่าห้ากิโลต่อคนต่อปีเลยสองกิโล ก็ยังไม่ถึงเพราะว่า ทุเรียนไม่พอขาย ทุกวันนี้ทุเรียนเป็นผลไม้ยอดนิยมของเมืองจีน
ครับ
ทุเรียนไม่มีขายสังเกตไม่อยู่ที่ไหนเขาก็ตามไปซื้อ อยู่ศรีสะเกษทุเรียนภูเขาอ่าภูเขาไฟทุกวันนี้คนไม่ได้กินเพราะว่า หลงจีนไปเอาหมดแล้วอ่าอย่าไปคิดว่าปลูกทุเรียนแล้วมันจะล้นตลาดไหม ปลูกก่อนอย่าเพิ่งกลัวมันล้นนะครับแค่คนที่บ้านเรายังกินไม่ทั่วถึงเลยกะให้มันราคาอยู่สักแปดสิบบาทร้อยหนึ่งก็ยังมีกำไร
ครับ
นะไม่จำเป็นต้องร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเพราะอะไรต้นทุนการให้ปุ๋ยมันจะถูกลงถ้าเกิดว่าใช้ปุ๋ยแค่เดือนละครั้งนะครับไม่ใช่ทุกสิบห้าวันนะครับ เดือนละครั้งของปลานิลทองมันจะเขียวนานใบสวย แล้วผมถามหน่อยว่าใช้กับทุเรียนนี่มั่นใจแล้วมันดีแล้วนี่เคยคิดเอาไปใช้ปาล์มน้ำมันไหม
ใช้กับใช้ใช้ใช้
อืม
ใช้แต่ช่วงที่ว่าต้นหมดลูกนะก็ใช้ตองเก้าไป
อืม
ใช้ตองเก้าใส่ไปเลยแล้วก็พอถ้าออกดอกเสร็จปุ๊บลูกถ้าเต้าหัวแม่โป้งหรือนิ้วชี้ก็ใส่เจ็ดสามสิบ
อืม อืม
น้ำหนักจะดีมากๆผมต้องไปลองใช้ก่อนดิ
น้ำหนัก เออ
ผมเอาไปใช้ให้ลูกค้า มาที่ร้านกวยทองพาไปใส่ที่ บางใหญ่
อืมอืมอืม
มาเจอผมผมแนะนำให้ทำตามผมทุกอย่างทุกวันนี้ทุเรียนสวยมากๆวันนั้นเลยเอารูปภาพมาให้
อืม ครับ
ของที่ร้านกวยทองร้านพี่นงรักดู
ครับ
ประทับใจ
นี่
อ่านั่นแหละ
นะครับตัวจริงเสียงจริงผมพามาพบเจ้าของสวนถ้าเกิดเวลาผมเล่าวันเสาร์เล่าทุเรียนก็จะคุยผมคนเดียววันนี้ผมมีแขกพิเศษ
ครับ
ยืนยันตัวตนว่าสูตรไม่สูงแต่ได้ผล
ได้ผล
ที่สำคัญทุเรียนไม่มียืนต้นตายไม่มีรากเน่าโคนเน่าในสวนเพราะมันมีไตรโคเดอร์มาไตรโคซิลเวอร์ปานินทองนี่ไปโรยทุกเดือนนี่นะครับตัวจริงเสียงจริงถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะมาหามาชมสวนพี่หลวงเนี่ยมาได้นะครับเออหรือไปร้านโกยทองเสาร์หน้าเราก็จะตะลุยสวนไปอย่างนี้แหละถ้าเกิดมีแขกรับเชิญแล้วก็คุยถ้าไม่มีเราก็พ่อใหญ่สว่างคุยคนเดียววันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาแวะชมหาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยเคมีเกษตรทั่วไปถ้าอยู่อำเภอละอุ่นไปที่ร้านโกยทองอของพี่นงรักมีทุกอย่างแล้วเจ้าของร้านก็ใช้เองด้วยแล้วก็แนะนำได้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ